นี้จะพาไปดูลีลาการแดนซ์สุดติ่งเลยนะคะของหนุ่มหล่อล่ำตัวพ่อพี่บอย
อา
พิษณุกันค่ะ
ค่ะ
ลีลาจะ entertain ขนาดไหนสุดใจขาดดิ้นจริงๆค่ะไปติดตามกันในช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอ
อืม จ๊ะแจ๊ะ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
รุ่นเล็กหลบไปหลีกทางให้รุ่นใหญ่พี่บอย พิษณุก่อนจ้า ระดับตำนานบ้าน AF ทั้งที ยุคสมัยเปลี่ยนไปไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนแปลง จะไม่ยืนร้องเพลงหล่อๆโชว์ลูกคอขั้นเทพอย่างเดียวอุ้ยมันไม่จึง ต้องออกสเต็ปวาดลวดลายส่ายสะโพกโยกยกก้น energy ล้นๆแบบนี้เลย ตายเขากลุ่มปั๊บเนียนปุ๊บยังกับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ นี่ขนาดแค่แกล้งๆซ้อมครั้งแรกยังขนาดนี้ คนมันพื้นฐานดี ไม่อยากจะคิดเลยค่ะคุณพี่ ถ้าซ้อมทีๆลีลาคุณพี่จะเบอร์ไหน
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เป็นไงคะลีลาพี่บอยคิดว่าเกิร์ลกรุ๊ปจะฟอร์มวง
จริงๆฉันก็เต้นได้นะ
เออไม่ธรรมดานะ
ยังไง
ยังไงจ๊ะ
มูเตรูตึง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 เออ
ดิฉันว่าเบรก